ในวันเกิดเราสามารถอวยพรวันเกิดให้เพื่อนทั้งคนที่เป็นมุสลิมและต่างศาสนิกได้ไหมครับ โดยไม่ได้ทำพิธีซื้อขนมเค้กหรือเอาของขวัญไปให้เขา เราเพียงอวยพรอย่างเดียว
คือ การอวยพรเนี่ยมันก็สืบเนื่องจากวัฒนธรรมที่มองว่าวันเกิดนั้นเป็นวันเฉลิมฉลองแต่ในวัฒนธรรมอิสลามเนี่ยวันเกิดของพวกเราเนี่ยจะต้องเป็นวันรำลึกนะไม่ใช่วันอวยพร และสมัยยุคสลัฟเนี่ยเมื่อเขาเติบโต1 ปีเนี่ยเขาก็จะเศร้าลงเพราะเขาถือว่ามันเป็นเวลาที่ผ่านพ้นไปแล้วก็ต้องเสียใจในโอกาสที่มันผ่านไปซึ่งมันขัดกันอย่างสิ้นเชิงกับวัฒนธรรมตะวันตกที่มองว่าพอเติบโตแล้วเนี่ยมันเป็นโอกาสในการฉลอง <coughs> ก็ไม่ทราบว่าเขาฉลองจะได้ปลอบใจในสิ่งที่มันพลาดไปหรือยังไงนะครับ ถ้ามีความจำเป็นต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งในวันเกิดนี่นะครับผมก็แนะนำให้ทำก่อนวันเกิดหรือหลังวันเกิดนะครับเช่นไปบอกเขาก่อนวันเกิดว่าใกล้วันเกิดแล้วนะขอให้ชีวิตที่ผ่านไปเนี่ยได้มีบทเรียนและชีวิตต่อไปเนี่ยได้มีโอกาสทำดีกว่าเดิมอันนี้น่าจะดีกว่าเราอย่าไปคอยทำตามเขาทุกอย่างเพราะเราก็มีอุดมการณ์มีหลักการมีวัฒนธรรมของเรามุสลิมก็มีมุมมองต่อโลกต่อชีวิตต่อสรรพสิ่งต่างๆที่จะต้องแตกต่างไป แล้วก็พฤติกรรมของเราก็จะต้อง มาจากอุดมการณ์ของเราไม่ได้มาจากการเลียนแบบวัฒนธรรมของคนอื่นครับ